หลักฐานของนักร้องปริศนาหมายเลข3มาครับ คุณไมค์ครับอายุ 23 ปี เป็นเจ้าของโรงงานกระเป๋านะครับ และทุกวันจะคุมงานเอง เพื่อเช็คคุณภาพและวิธีการผลิตด้วยตัวของเธอเอง
ลูกค้า
น่าจะเป็นช่างนะ เฮ้ยแต่เขาก็ทำกระเป๋าสวยนะดูดิ เฮ้ยน่าจะเป็นของเขาแหละ
สวยนะ
เออ
ดูกระฉับกระเฉง
ต้องโรงงานเขาอ่ะผมว่าถ้าถ่ายแบบนี้
ใช่
เหมือนทำแบบทำที่บ้านอะไรอย่างเงี้ย
ฉัน
ผมว่าไม่น่าจะได้
ฟังเสียงเมื่อสักครู่มันมีความสั่นเครือเหมือนกันนะมันเหมือนแบบว่าแบบเสียงมาแบบว่ามันแบบ ว้าย กูจะพูด
โอเคเพื่อน
ฟังเจ๊จะคอมเมนต์อะไรว่าจะพูดอะไรว่าครู
ลืมเลย
เสียงสั่นเครือ
เมื่อกี้ไฮเสียงเขามันมีความสั่นเครือนะเหมือนแบบประคองเสียงไม่ค่อยได้อะไรเงี้ยเสียงดูไม่ค่อยแข็งแรงสักเท่าไหร่แต่ว่าหน้าเนอบุคลิกผมนี่สวยยาวสวยมากเลยลูกแม่เห็นแล้วแม่อยากจะกระชากให้หน้าหงายเลย
ทำไมเป็นคนอย่างนี้
มันใช่
อิจฉาผมสวยนะไฮแล้วไม่ค่อยชอบคนสวยๆสักเท่าไหร่แต่กระเป๋าลูกสวยมากๆเลยนะเดี๋ยวแม่ว่าจะสั่งสักใบหนึ่งที่ร้านลูกมีไหมกระเป๋าไดโนเสาร์ก็แม่อยากจะได้ แต่คิดว่านะเมื่อกี้เสียงหนูสั่นมากเลยอย่าว่าแม่นะลูกนะแต่หนูสวยนะลูกนะหมายเลข3นะไฮเชื่อตักแต่ว่าเพี้ยน
เป๊กมั่นใจเลยว่าเรื่องการทำกระเป๋านะคะคุณแม่ไฮจะต้องเป็นเรื่องจริงแต่นึกถึงบรรยากาศในร้านเย็บกระเป๋าสิคะเขาจะเอาเวลาที่ไหนไปฝึกร้องเพลงได้ยินแต่เสียงการเย็บจักรดังกรด กรด ทั้งวี่ทั้งวันเต็มที่เขาก็ทำได้แต่เสียงกรด ได้แค่วอร์มเสียงเท่านั้นฮะบอกเลยว่าเขาไม่มีสิทธิ์แตะการเป็นนักร้องเสียงเพราะเลยเบอร์3ร้องเพี้ยนแน่นอนค่ะ
เพี้ยนครับ
พี่ไอ้ก็เห็นด้วยเพราะว่าดูจากการจับไมค์มันจับแปลกๆอะนะตั๊กนะมันไม่ใช่มืออาชีพอะเพี้ยนแน่ๆเชื่อเพื่อนและเชื่อเป็กกี้
ผมก็เห็นด้วยครับว่าเพี้ยนครับเมื่อกี้มันเหมือนแบบเสียงไม่ smooth ไม่ control เสียงไม่ได้อะมันเหมือนเพี้ยนเลยอะคือเพี้ยนเลยแหละ
หลักฐานของนักร้องปริศนาหมายเลข4มาครับ คุณโฟกครับอายุ 23 ปี เป็นเชฟอาหารไทยครับประจำร้านอาหารชื่อดังด้วยฝีมือในการตำน้ำพริกและการแกะสลักที่อ่อนช้อยของเขานั่นเอง
โอ้ my god โอ้งานดี
ดีจริง
ละมุนละมุนละมุน โอ้
คึกคัก
ร้านเบญจมาศ
คุณแม่ไฮหิวเครื่องแกงเลยดูฮะ
ใครไปจับเขาแต่งตัวแบบนี้
โอ้โห
ฉัน
เสียงสวรรค์มาอีกแล้วนะฮะ คือเราบอกเลยว่าหมายเลข4เนี่ยตั้งแต่วินาทีแรกที่เห็นแล้วพี่เป๊ก
ยังไงคะมะตูม
เขาดีไปหมดเลยหม้อในมือกูอยากเข้าไปตีมาก คือเนื้อเสียงตัวว่าดีแต่มีดีกว่าเนื้อเสียงอีกคือเนื้อหนังของเขาเนี่ยแหละฮะ เก็บเบอร์4ไว้ก่อนขอร้องพี่ๆ
ขอร้องกราบแม่ฮาย
เก็บไว้ก่อน
เอาว่าเพราะนะครับ
ผมว่าคนหน้าตาดีส่วนมากจะไม่ค่อยเสียงดีหรอก
นะ
จริงๆไม่เหมาะที่จะร้องลูกทุ่งเหมาะเป็นเชฟนั่นแหละดีแล้วผมว่าเสียงเพี้ยน
ไม่เห็นด้วยพี่ฮาย
อ่ะ
ไม่รู้เนื้อเขาดีมากตอนเนี้ย
เนื้อเสียงเหรอฮะ
เนื้อในเขาเนี่ย
เดี๋ยวมาตูมก็ว่าเอาหรอก
ไม่เป็นไรแม่แบ่งกัน
แบ่งกันแม่ชอบ
นะฮะเอาไว้
เนาะพยายามเถอะเพราะนะจ๊ะที่รักอยากให้เพราะจ้ะ
ทำไมเพราะก็ขอให้เพราะเถอะ
ขอให้เพราะ
เอาว่าเพราะครับหลักฐานของนักร้องปริศนาหมายเลข5มาครับ คุณกอล์ฟครับอายุ 23 ปีเป็นนักแสดงโชว์ละครด้านศิลปะวัฒนธรรมนะครับบทที่ได้มักจะเป็นลิงเพราะเธอแสดงได้เหมือนลิงเหลือเกิน
ลิงอะไรใส่ชุดยีราฟไอ้ม้าลาย
ลิงลาย
ลิงลาย
เหมือนดูดีนะ
ดูดี
อันนั้นเขาคงแต่งให้ตลก
โอ้โหยากมาก
ใครจะรู้อ่ะ
ไม่ได้ท่อนร้องด้วยอ่ะ
ไม่ได้ท่อนร้องอ่ะท่อนอุทาน
น่าจะเก็บไว้ก่อนนะเพราะว่าถ้าเกิดว่าน้องเป็นนางรำจริงๆเป็นศิลปะจริงๆผมว่าน่าเก็บไว้ก่อนเพราะว่าคนที่เป็นศิลปะวัฒนธรรมไทยเนี่ยส่วนมากเขาจะร้องเพลงดีนะครับ ผมว่าน่าจะเก็บไว้ก่อนผมว่าเพราะครับ
พี่ไอ้ก็มีความรู้สึกคนตัวเล็กแบบเนี้ยปอดใหญ่ถ้าเขาร้องเพลงเพราะนี่จะโคตรเพราะเลยนะไม่ได้เพราะธรรมดานะเพราะคนแบบนี้ energy เยอะเห็นด้วยเก็บไว้ก่อนเนาะเก็บไว้ก่อน
เอาว่าเพราะนะครับพี่ยิ่งยงครับ
ค่ะ
ถ้าเป็นนักแสดงหรือเป็นนางรำหรือเป็นเขาเล่นละครใบ้อะไรเงี้ยเป็นคนที่มีความสามารถในเรื่องของการฟังเขาน่าจะเสียงเพราะ
หลักฐานของนักร้องปริศนาหมายเลข6มาครับ คุณมาสครับอายุ 23 ปีเป็นพ่อค้าชาไข่มุกครับใช้เงินเก็บที่มีทั้งหมดลงทุนเปิดร้านชานมไข่มุกเป็นของตัวเอง
อะไรวะ
อะไรผู้ชายให้2 เม็ดผู้หญิงให้ช้อนทัพพี
ง่วง
แต่คนเบ้าหน้าอย่างนี้ร้องเพลงเพราะนะ
จริงว่ะ
จริง
เฮ้ยเหมือนตาล็อกแรกอ่ะ
ก็ ก็คือคนนี้แอบยากตรงที่ลุคเขาตอนที่ดูอย่างเงี้ยแม่ฮายดูเหมือนร้องเป็นนะสไตล์ลูกทุ่งสตริงน่าจะได้ entertain ได้อะไรอย่างงี้แต่พอดูในคลิปอะครับตูไม่ทราบว่าทีมงาน brief ให้แกล้งหลอกพวกเราหรือเปล่า
ล็อกแรกใช่ไหม
เพราะตาเขาแบบล็อกหลุดล็อกแรกตลอดแล้วตัวแข็งมากแล้วเหมือนท่องอะฮะไม่น่าไว้ใจเพี้ยนดีกว่า
สมแล้วค่ะที่เขาขายชาไข่มุกค่ะ
ทำไมอะแม่
เพราะว่าใน VTR ของเขาเขาช่างดูเฉยชามากหน้าตาเขาแบบหลุด eye contact เหมือนเขาแบบวิญญาณเขาไม่ได้อยู่ตรงนั้นอะแบบ อย่างเงี้ยแต่พอมาอยู่ตรงเนี้ยเขาดูกระฉับกระเฉงอะมันก็เลยยากอย่างที่มะตูมว่า
คนละคนเลยอะ
จริงก้ำกึ่งเป๊กว่า เสียงเพี้ยนค่ะ
คือเขาไม่มั่นใจในตัวเขาเลยแล้วเขาแบบเหมือนจะมองอะไรบางอย่างที่เราสังเกตอยู่ผมว่าน่าจะเพี้ยน
พี่แอบมองต่างนิดนึงเวลานักร้องประกวดอาจจะนิ่งๆอย่างเงี้ยจะแบบหน้าแบบนิ่งๆแล้วร้องแบบไม่ค่อยมีชีวิตชีวาแต่พอประกวดออกมาแล้วเสียงได้แต่บุคลิกไม่ได้
นะเพื่อนนะ ไม่ให้เขาล็อกแรกไงร้องกลางตลาดอะไรเนาะ
อะไรอย่างเงี้ยอาจจะแบบ present ด้วยการร้องเพลงอะไรต่อมีอะไรชอบอ่ะเก็บไปก่อนว่าคิดว่าเพราะ
เพราะครับสุดท้ายครับหลักฐานของนักร้องปริศนาหมายเลข7
เพี้ยน
เดี๋ยวใจเย็นๆคุณติ๊ติและคุณตาลนะครับเป็นนางงามเดินสายที่ประกวดมาแล้วไม่ต่ำกว่า50เวทีครับทุกวันนี้ยังหาความรู้เพิ่มเติมอยู่เลยครับไม่ว่าจะเป็นบุคลิกภาพและการเดินแบบ
โอ้หัวไหล่ยกเงี้ย
ใช่ไหม
ใช่
ใช่ป่ะ
ใช่ป่ะ
ใช่
ใช่อะไรล่ะ
สาวนะ
ทั้งคู่เลยใช่ไหมลูก
แต่หัวไหล่ยกอะหัวไหล่ยก
จะดูไม่ออก
ว่ะ
ทั้งคู่เลยทั้งคู่เลย
ทำไมมันสวยอย่างงี้วะ
ว่ะ
แต่เป็นพี่น้องกันด้วยเหรอ
เหมือนแฝดเลย
คือชัดแล้วจ้ะ
พอฟังเสียงแล้วใช่เลย
ขืดเขาร้องว่าอะไรขืด
สวยเลยเรียกว่า คิดว่าเป็นผู้หญิงเลยทีเดียวแต่ว่าด้วยเสียงออกมาแล้วก็ค่อนข้างชัดเจนนะคะแล้วก็ใช้เสียงในโทนต่ำด้วยนะ คิดว่าเพี้ยนค่ะ
ยังไงดี
นางงามประกวดเดินสายแล้วสวยซะด้วยแต่ถ้าเพราะก็โคตรเพราะเลยนะยากกว่าตั๊ก
แล้วแต่เพื่อนเลยแล้วเพื่อนเลย
โอ้ยากว่ะขอเป็นเพี้ยนก่อนได้ไหม
ได้ครับ
ยากกว่าเพื่อน
ผมว่าถ้ามาคู่อย่างนี้เนี่ยเขาอาจจะมั่นใจว่าเขาทั้งคู่เนี่ยอาจจะเสียงดีก็ได้ เขาก็มั่นใจว่าเขาต้องเสียงดีแล้วเขาก็
เราเล็งตั้งแต่แรกแล้วเราเล็งตั้งแต่เขาเดินขึ้นมาแล้ว
แต่ในมองในมุมของสองคนเนี่ย คือเสียงบุบเมื่อกี้มันใหญ่มาก
เสียงบึบ
เสียงบึบ
เฮ้ยเฮ้ย เพี้ยนนะ
เพี้ยน
คิดว่า
เพี้ยน
เพี้ยนนะครับ ได้เห็นหลักฐานนักร้องครบ7หมายเลขแล้วครับในรอบแรกเอาออกคนละ1หมายเลขที่เสียงเพี้ยนนะครับตัดสินใจให้ดีว่าคุณจะคัดใครออก
2 3
1 3
คนละ1หมายเลขครับ
3 กับ 6
3 6 3 6
คนละ1หมายเลขนะครับเอาคนเสียงเพี้ยนออกนะครับ
เบอร์อะไรครับนาย
3 กับ 6
คัดใครออกครับพี่ยงครับ
6 6 6
6ครับ
หมายเลข6ครับ พี่ไฮครับ
หมายเลข3ค่ะ
หมายเลข3ครับ นักร้องปริศนาหมายเลข6ผมขอฟังเสียงคุณ
ยังไงยังไงเพราะหรือเพี้ยนครับ
อาจจะมีกลิ่น
เพราะผมไม่ใช่คนโปรดพี่เลยมองไม่เห็นประโยชน์ผมใช่ไหมครับ
นี่ พี่โอ
เฮ้ยเผลอๆมีเพราะนะเนี่ย
อุ้ยเป็นไง
เฮ้ยอินแล้ว
เมาชานมแล้วเมาชานม
เฮ้ยมีแล้ว
ตาเขาแบบล็อกหลุดล็อกแรกตลอดแล้วตัวแข็งมากแล้วเหมือนท่องอะฮะไม่น่าไว้ใจเพี้ยนดีกว่า
เขาช่างดูเฉยชามากหน้าตาเขาแบบหลุด eye contact เสียงเพี้ยนค่ะ
คือเขาไม่มั่นใจในตัวเขาเลยผมว่าน่าจะเพี้ยน
เฮ้ยมีแล้ว
อยากให้เธอเจอคนที่เธออยากให้เธอเจอคนที่เธอนั้นรักจนหมดใจ
เมาหน้าแบบนี้ร้องดี
ทิ้งเธอ ให้เสียใจ ให้เขาเดินไปจากเธอให้เธอหัวใจสลายให้เหมือนฉันที่ใจจะขาดเมื่อเสียเธอไป อยากให้ทรมานเจ็บปวดจนลึกซึ้งจนเข้าใจว่าเสียใจแทบเสียคนเป็นไง ให้เธอไม่กินไม่นอนคิดถึงจนแทบขาดใจให้เหมือนฉันที่ทำยังไงก็ไม่เคย ลืมเธอสักที
สวัสดีครับวิรพัฒน์ศรีวงศาครับผมอายุ 23 ปีครับปัจจุบันก็เปิดร้านชาไข่มุกครับที่อุดรครับผม
อ๋อเป็นคนอุดรเหรอครับ
ใช่ครับ
แล้วทำไมร้องเพลงเพราะจังเลยคะ
หนูร้องเพลงด้วย
ร้องเพลงกลางคืนด้วยครับ
นั่นไง
นี่ไงว่าเชียว
ร้องเพลงกลางคืนกลางวันขายชาไข่มุก
ใช่ครับ
อ๋อถ้าเป็นผู้หญิงคุณจะให้เยอะ
ถูกครับ
เป็นผู้ชายคุณจะให้น้อย
ครับผม
คุณใช้อะไรตัดสินครับ
หน้าตาล้วนๆครับ
ถูกต้องครับ ก็คือเป็นเจ้าของร้านชานมไข่มุกแล้วก็เป็นนักร้องด้วยครับนักร้องปริศนาหมายเลข6เป็นนักร้องเสียงเพราะ นักร้องปริศนาหมายเลข3ผมขอฟังเสียงคุณ
ไม่ตามไม่ตื้อไม่ยืนแล้วค่ะ
เสียงดีดี
เสียงหวาน
เอาอีกแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเอาอีกแล้ว
เอาอีกแล้วเป็นเรื่องแล้ว
บงอ่ะบงอ่ะ
เอาอีกแล้วเอาแล้วเอาแล้ว
เบอร์3ป่ะ
เบอร์3ฮะ เราเลือกกันเนาะคุณเนา
ไม่ใช่
เพี้ยน
คิดว่านะเมื่อกี้เสียงหนูสั่นมากเลยอย่าว่าแม่นะลูกนะแต่หนูสวยนะลูกนะหมายเลข3นะไฮเชื่อตักแต่ว่าเพี้ยน
เขาไม่มีสิทธิ์แตะการเป็นนักร้องเสียงเพราะเลยเบอร์3ร้องเพี้ยนแน่นอนค่ะ
พี่ไอก็เห็นด้วยเพราะว่าดูจากการจับไมค์มันจับแปลกๆอะนะตักนะมันไม่ใช่มืออาชีพอะเพี้ยนแน่ๆเชื่อเพื่อนและเชื่อเป็กกี้
เราเลือกกันเนาะ
ใช่ไม่ใช่
ขอบใจเธอจริงๆขอบใจเธอจริงๆขอบใจที่พูดแรงๆพูดจาทิ่มแทงให้ลดความลุ่มหลง ขอบใจเธอจริงๆที่เธอช่วยพูดตรงๆต่อไปฉันคง เจียมเนื้อเจียมตัวสักที สวัสดีค่ะบุษรา ละทิมหินค่ะชื่อเล่นชื่อไม้นะคะปัจจุบันก็ รับงาน Pretty MC ทั่วไปเลยค่ะแล้วก็พิธีกรด้วยแล้วก็ที่บ้านก็จะมีเป็น ธุรกิจค่ะเป็นโรงงานใช่ค่ะขายกระเป๋าค่ะเป็นขายส่งนะคะ
ขายส่งก็คือขายส่งส่งไป
ไม่ใช่ขายส่งไม่ได้ขายปลีก
ใช่
ราคาแพงไหมครับราคากระเป๋าแพงไหมครับพี่
ไม่แพงค่ะ
ประมาณเท่าไหร่
ถ้าพี่สนใจหนูให้ฟรีเลย
เฮ้ย
น้องพูดแล้วนะครับ
อ่ะล้อเล่น ล้อเล่นล้อเล่น
เป็นพิธีกรเป็น MC แล้วก็เป็นเจ้าของโรงงานกระเป๋านะครับนักร้องปริศนาหมายเลข3เป็นนักร้องเสียงเพี้ยน
ขอบคุณครับ
คัดคนเสียงเพี้ยนออกไปหนึ่งถึงพี่ยิ่งยงจะพลาดแต่เริ่มใหม่ได้ในรอบหน้ากับเบาะแสเสียงพูดอีกสักครู่
พี่นายคะ
จ๋า
ถึงหนูจะไม่ได้ชอบคนที่หน้าตาแต่หนูก็ชอบคนที่ใจป่าที่ร่ำรวยงำ
อุ้ย งำโอ้โหน้องครับ
นายก่อนจะคุยกับน้องคายกระดูกออกมาก่อนลูก
ฟันผมครับพี่ไฮ
โอเค
โอ้โหดีนะอยู่ไกลถ้าอยู่ใกล้เนี่ยฟันเฉาะนมแตกเลย
I can see your voice.